สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ BoonNews ประจำวันอังคารที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันประมลชนะจรัสโชติพัฒน์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทาง Facebook BoonNews YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน zoom072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่จะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปติดตามรับฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า ทำบุญแล้วอย่าเสียดาย ให้ปลื้ม ทำครั้งเดียวต้องปลื้มล้านครั้ง จึงจะถูกต้อง ทำบุญครั้งเดียว ปลื้มไปล้านครั้ง ทำสองครั้ง ก็ปลื้มไปหลายๆล้านครั้งทำนับครั้งไม่ถ้วน ก็ต้องปลื้มกันนับครั้งไม่ถ้วน นั่นแหละจะเป็นทางมาแห่งบุญ พระเดชพระคุณพระเทพศรีมาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานสงฆ์ในพิธีตักบาตรพระ 10,000 รูป ทำบุญเมืองนครราชสีมา 556 ปี โดยมีคณะสงฆ์จาก 4 จังหวัดในเขตนครชัยบุรินทร์ได้แก่ นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ มาเป็นเนื้อนาบุญ มีสาธุชนร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ ณ บริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี
ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านสุวัฒน์
อำเภอเมืองนครราชสีมา
ลิปตพัลลภ
จังหวัดนครราชสีมา
อดีตรองนายกรัฐมนตรี ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีประธานพรรคชาติพัฒนากล้า
ได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรพระ 10,000 รูป โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเทพศรีมาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา
เดินกรวยถวายราชสักการะด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เรียนเชิญครับ
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ได้รับเกียรติจากนายสุวัฒน์ลิปตพันลบ
และขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติสาธุชนทุกท่านลุกขึ้นยืนครับ
อดีตรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยนายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา หัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ พ่อค้า แม่ค้า และประชาชนเข้าร่วมพิธีตักบาตรในครั้งนี้
อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ สา ธุ
โดยมีตัวแทนได้น้อมถวายธูปเทียนแพ เครื่องสักการะ
สา
และน้อมถวายพานดอกไม้สักการะ
ธุ
แด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้นายประเสริฐบุญชัยสุข นายกเทศมนตรีนครราชสีมา
และลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญผู้แทนท่านผู้มีเกียรติในชุดที่
ได้กล่าวให้การต้อนรับ
3 น้อมถวายพานดอกไม้สักการะ
ในส่วนของดร. ยลดา หวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา
จัดให้มีพิธีทำบุญ
ได้กล่าวรายงานพร้อมกันนี้นายสุวัฒน์ ลิปตพันลบก็ได้กล่าวเปิดงานจากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะเพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง โดยมีกัลยาณมิตรโซเฟียอึ้งและกัลยาณมิตรวิเศษวงศิงห์เป็นผู้แทนนำกล่าว
สังโฆทาเรตุ
ก่อนที่จะประกอบพิธีทักษิณานุปทานโดยมีผู้แทนได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย
โย สังโฆทาเรตุตังภควันตัง
หน้าพระบรมฉายาลักษณ์
สรณังคัจฉามะ
สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
ขอพระสงฆ์ จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
สมเด็จพระนารายณ์มหาราช
มามะกะ
จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
เป็นพุทธมา ธัมมังสรณังคัจฉามิ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย
บรมนาถบพิตร
ด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช 2
จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ด้านหน้ารูปหล่อท้าวสุรนาลี
จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
และจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย
พระบาทสมเด็จพระบรมชนเกียรติสรลังครับที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม
ด้านหน้าโถรายชื่อ บรรพบุรุษและผู้มีอุปการะคุณ ต่อพระพุทธศาสนาและแผ่นดิน
จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยด้านหน้าเรนาบรรพบุรุษ
ลำดับต่อมาคณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
และผู้มี
จากนั้นผู้มีเกียรติและท่านเจ้าภาพได้ทอดผ้าบางสุกุลอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าพร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์สมโภชเมืองนครราชสีมาทั้งนี้สาธุชนยังได้รวมใจกันนั่งสมาธิเพื่อชำระกายใจให้บริสุทธิ์ค่ะ
ในโอกาสนี้เรียนเชิญครับ
นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะพิธีกล่าวคำถวาย
จากนั้นคณะสงฆ์จะได้พิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
นิ
คิลานะเภสัช
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต
สปาริวารานิ
เพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ
ภิกขุสังฆัสสะ
และในการนี้คณะเจ้าภาพ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ
โอโณชยามะ
และได้ประกอบพิธีอปโลก
ถวาย
เครื่องไทยธรรม
สังฆทานเพื่อนำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการบิณฑบาตใน
เครื่องไทยธรรมคัสสะ
นิยาเทมะ
ครั้งนี้
นิยา
ไปบรรเทาความเดือดร้อน
ภิกขุสังฆัสสะ
แด่คณะสงฆ์ 323วัด
ค่ายานพาหนะนี้
ใน 4 จังหวัดภาคใต้
ข้ายานพาหนะ
ยารักษาโรค
พร้อมทั้งช่วยเหลือครูและ
ยารักษาโรค
ทอดอายุพระพุทธศาสนา
ทหาร ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ในภาคใต้ค่ะ
สืบทอดครับ สาธุ
ทั้งยังมอบความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา
เรียนเชิญครับ สา ขอกราบอนุโมทนาบุญกับ
ที่ประสบความเดือดร้อนจากภัยต่างๆเป็นสาธารณสงเคราะห์โดยมีนายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยนายสุวัฒน์ ลิปตพันลบอดีตรองนายกรัฐมนตรีได้รับมอบป้ายข้าวสารอาหารแห้งจากคณะสงฆ์จากนั้นท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ทั้ง 10,000 รูปได้เมตตาเดินรับบาตรจากคณะสาธุชนผู้มีบุญที่ได้เดินทางมาร่วมพิธีตักบาตรมหาสังฆทานในครั้งนี้ สำหรับการจัดตักบาตรพระในครั้งนี้ เพื่อทำบุญเมืองนครราชสีมา ฉลองครบรอบ
โคราช ในวาระ
556 ปี ถวายเป็นพุทธบูชา
556 ปี
และถวายเป็นพระราชกุศล
มื้อนี้เป็นบุญตาเป็นบุญโตของพวกเฮา
แด่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ
ได้มาโฮมมาตุ่มกัน
สมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ทั้งแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ผู้สถาปนาเมืองนครราชสีมา
ขอให้สุคนค่ะได้เตรียมกายวาจาและก็ใจ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล
ให้ใส
อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และอุทิศส่วนกุศลแด่ท้าวสุรนารีบรรพบุรุษ ผู้มีพระคุณต่อพระพุทธศาสนาและแผ่นดิน วันนี้จึงนับเป็นวันที่ดีที่พุทธบริษัททั้งสี่ได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันในการทำกิจกรรมดีๆ เพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนาสืบทอดวัฒนธรรมชาวพุทธให้เข้มแข็ง
และสำคัญค่ะปัจจัยต้นผ้าป่าของ เป็นค่ายานพาหนะด้วยนะ
ทำให้เกิดภาพประวัติศาสตร์ที่งดงามที่ชาวจังหวัดนครราชสีมาและสาธุชน
โอ้ ใช่ค่ะ พระพุทธเจ้า ต้องนะคะได้ตรัสไว้ว่าบุคคลผู้ให้ยานชื่อว่า
ได้ร่วมกันบรรจงสร้างสรรค์ขึ้น
ให้ความสุข
อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
คิดดูหากเราอยู่จัง
และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมาให้ตื่นตัวได้อย่างเต็มที่เป็นไปอย่างดีอีกด้วยค่ะ
อำเภอที่ 32ของโคราช แล้วต้องเดินมาตักบาตรเป็นยังไงคะ โอ้ เหนื่อยมากๆเลยนะ ใช่ค่ะ และคณะสงฆ์นะคะ ต้องอาศัยยานพา
ปีนี้ก็ เข้าปีที่ 556 ปี นะครับ ก็ได้มีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ คืองานทำบุญเมืองนครราชสีมานะครับ โดยคณะสงฆ์และก็ส่วนราชการ และก็ภาคเอกชนนะครับ การจัดงานครั้งนี้
ทุกท่านครับก่อนที่เราจะได้ที่จะตักบาตรครับเราจะได้พร้อมใจกันกล่าวคำอธิษฐานจิตก่อนตักบาตรนะครับ
ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อจะเป็นการแสดงออก ถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสถาบันพระมหากษัตริย์
เราจะได้พร้อมใจกันกล่าวคำอธิษฐานจิตก่อนตักบาตรดังนั้นทุกท่านแตกแถวที่สบายครับ
จังหวัดนครราชสีมานะครับถ้าไปดูประวัติแล้วเนี่ย สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงเป็นผู้สร้างเมืองเป็นผู้
รอฟังเสียงประกาศจากพิธีกรรอง
สถาปนาเมืองเกิดขึ้น
พุทธาสัพพะสามัคคีครับ
ฉะนั้นด้วยพระบารมี ของพระองค์ท่าน
ความพร้อมเพรียงของหมู่ที่
จึงทำให้บ้านเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ครับ กับวันนี้พี่น้องจากตายน้องชายนี้วันนี้มาตัวเราเลยนะครับเด้อ
มีความเจริญก้าวหน้ามาจนกระทั่งทุกวันนี้ ฉะนั้นการจัดงานในวันนี้เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามีการตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ถึง 10,000 รูป
สำหรับพี่น้องผู้ชายด้วยนะครับก็ได้ขับเพลงคุณชาลีนะครับมา
พี่น้องประชาชนมากันนับหลายหมื่นคน
ก็ให้มา
เป็นการแสดงออกถึง
เมื่อเขียนจะโทรหา
พลังของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อพระพุทธศาสนา
ล้านหนาโมงเหมือนกันนะครับเราจะนี้เตรียม
พลังของ
ให้พร้อมเนาะเดี๋ยว
พระสงฆ์นิกร ชาวไทย
ลาดความพร้อมขอ
ที่มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ให้ตา ขอ
ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
นะ
และก็เป็นการแสดงออกถึงพลังของชาวโคราช
อธิษฐานจิตใส่บาตรพร้อมๆกันนะครับ
คนโคราชรักกัน ฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน
ผู้ พ่อ แดนดินแห่งสวรรค์
แห่งการทำบุญครั้งใหญ่ เพื่อความเป็นสิริมงคลของเมือง
หลานนั่ง
การกระตุ้นเศรษฐกิจการส่งเสริมการเป็นเมืองท่องเที่ยว
พึงรับ บุญตักบาตร
วันนี้มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นนะครับในโอกาสจัดงานวันนี้ครับ
ให้ความ
ปลื้มปิติสำหรับพี่น้องเราชาวจังหวัดนครราชสีมานะคะที่ได้มาตักบาตรหมื่นรูปนะคะแล้วก็ครบรอบ 556 ปีด้วยนะคะก็จะเป็นในสิ่งที่ยึดเหนี่ยวของพี่น้องเราชาวจังหวัดนครราชสีมาและทางประเทศด้วยค่ะเพราะว่าโคราชของเราเป็นจังหวัดใหญ่สุดแล้วก็ทุกปีทุกปีก็มีการตักบาตรประจำปีก็พระต้องหมื่นรูปด้วยกันนะคะก็อยากให้ พี่น้องชาวโคราชทุกภาคส่วนนะคะ บูรณาการร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆ อย่างนี้เป็นประจำทุกๆปีนะคะ เพราะว่าการได้ทำบุญประจำปี ให้กับพี่น้องเราชาวโคราชก็ถือว่า ทุกคน ได้มารวมพลังกันอยู่ที่หน้าท้าวสุรนารีด้วย แล้วก็ ทำบุญใหญ่ให้กับจังหวัดนครราชสีมาเราด้วยค่ะ ในองค์กรบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะคะ เราก็ได้ สนับสนุนในเรื่องของศาสนาและวัฒนธรรมให้กับเด็กนักเรียนในสังกัด แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาทั้ง3อำเภออยู่แล้วค่ะ เพื่อจะทำนุบำรุงในเรื่องของพระพุทธศาสนา
การตักบาตรวันนี้นะครับนับว่าเป็นโอกาสอันดีของพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับที่คณะสงฆ์เนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าเนี่ยได้มาร่วมกันตักบาตร แสดงถึงนะครับความตั้งใจที่จะทำนุบำรุงพุทธศาสนาให้สืบต่อไป แล้วก็เป็นโอกาสอันดีที่จะ บำเพ็ญพระราชกุศลนี้นะครับ ไปยังบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าตลอดองค์ย่าโมที่เป็นสถานที่สำคัญอยู่ในตอนนี้ครับ ประชาชนเนี่ยมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอยู่แล้วนะครับ แต่ความชัดเจนของความศรัทธาเนี่ยย่อมแสดงออกด้วยการกระทำไม่ว่าจะเป็นการเข้าวัดฟังธรรม การตักบาตรหรือการถวายทาน วันนี้นะครับการตักบาตรเป็นจำนวนพระสงฆ์ถึง10,000 รูปเนี่ยนะครับแล้วก็มีพี่น้องประชาชนออกมาเป็นจำนวนมากเนี่ยย่อมเป็นที่เชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับแสดงออกแล้วก็มีความศรัทธาในองค์พระสงฆ์ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญแห่งพระพุทธศาสนาเป็นอย่างดียิ่งครับ
เจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายพร้อมด้วยสาธุชนได้ร่วมกันรับบุญปลิดกลีบดอกไม้เพื่อโปรยต้อนรับพระธรรมยาตรา 1,000 รูปที่จะไปร่วมพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานณมหารัตนเจดีย์สิริปทุมสวรรค์ณศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมา ณ มหารัตนวิหารคต 31 วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี เจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยสาธุชน ได้ร่วมกันรับบุญปิดกลีบดอกไม้ เพื่อโปรยต้อนรับพระธรรมยาตรากว่า 1,000 รูป ที่จะไปเดินธรรมยาตรา อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเพื่อประดิษฐานณมหารัตนเจดีย์สิริปทุมสวรรค์ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต ส่วนกลีบดอกไม้ที่ทุกท่านช่วยกันปิดกลีบในครั้งนี้ ทุกคนต่างตั้งใจรับบุญกันอย่างสนุกสนานบุญบันเทิง บางวันปิดกลีบตั้งแต่เช้าจนถึง3 ทุ่ม ด้วยใจที่นึกถึงบุญกุศล เพราะทราบดีว่ากลีบดอกไม้ที่ตนเองปลิดนั้น จะไปเป็นกลีบดอกไม้ที่รองรับฝ่าเท้าอันเป็นมงคลของพระธรรมยาตรา ผู้ฝึกตนทนหิวบำเพ็ญเป็นพระแท้ ธรรมยาตราประกาศคุณพระรัตนตรัย ผ่านการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปประดิษฐานที่มหารัตนเจดีย์สิริปทุมสวรรค์เพื่อให้มนุษย์และเทวาได้กราบไหว้ และผู้ที่มาร่วมเด็ดจะได้มีส่วนร่วมกับผู้มีบุญทุกคนที่ไปร่วมโปรยกลีบดอกไม้ต้อนรับพระธรรมยาตราที่จะเกิดขึ้น ระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 มีนาคมที่จะถึงนี้ณมหารัตนเจดีย์สิริปทุมสวรรค์ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสนะคะมารับบุญค่ะ เด็ดกลีบดอกดาวรวยนะคะ เพื่อนำดอกไม้เหล่านี้นะคะ ไปต้อนรับพระธรรมยาตราค่ะ ที่จะเดินทางอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุค่ะ ไปประดิษฐานที่ศูนย์บางกล่ำนะคะ จังหวัดสงขลาค่ะทำให้แบบตั้งแต่ที่มารู้จักวัดพระธรรมกาย แล้วก็ได้ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยนะคะก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราใกล้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากๆ แล้วก็แม้ไม่มีโอกาสจะได้แบบเจอองค์ท่านเป็นๆ แต่ว่าได้ร่วมขบวนอัญเชิญองค์พระบรมสารีริกธาตุค่ะ ก็ถือว่า เป็นบุญมากแล้วที่เราแบบได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดองค์พระศาสดาของเราอะค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาได้จัดพิธีบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนมีนาคมค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาได้จัดพิธีบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนมีนาคม พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีโดยมีการจัดเตรียมอาหารบูชาข้าวพระไว้อย่างปราณีตงดงาม ภายในงานมีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากได้มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ ซึ่งทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และขอขมาพระรัตนตรัยตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นได้ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส น้อมนำใจกลับมาวางไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 อย่างเบาสบาย ก่อนที่จะได้กล่าวคำบูชาข้าพระ และประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งการบูชาข้าวพระนั้นเป็นการถวายภัตตาหารอันปราณีตแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอายตนะนิพพาน โดยอาศัยวิชาธรรมกาย นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมพิธีถวายไทยธรรม และถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นคณะสงฆ์ได้ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต ส่วนผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านต่างอธิษฐานจิตตามความปรารถนา พร้อมกับระลึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาในวันนี้ ในส่วนของพิธีกรรมในครั้งนี้ดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เพราะคณะกัลยาณมิตรทุกท่านต่างมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างเต็มเปี่ยม และประกอบพิธีกรรมด้วยความเคารพในพระรัตนตรัยเป็นอย่างยิ่งค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้การลงพื้นที่ชวนบวชสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณร 5,000 รูปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช 2567 ยังคงคึกคักต่อเนื่องจากทั่วประเทศและในวันนี้ทีมข่าว BoonNews ก็มีภาพบรรยากาศการทำหน้าที่ชวนบวชของจังหวัดอำนาจเจริญและจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งทีมงานได้ลงพื้นที่ในหมู่บ้านและโรงเรียนต่างๆเพื่อนำข่าวโครงการดีๆไปประชาสัมพันธ์ให้น้องๆได้รับทราบกันค่ะ พระอาจารย์พร้อมด้วยทีมงานชวนบรรพชาสามเณร 5,000 รูปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยจากจังหวัดอำนาจเจริญได้ลงพื้นที่ชวนบวชตามโรงเรียนและหมู่บ้านต่างๆซึ่งครั้งนี้มีนักเรียนสนใจมาสมัครบวชกันหลายคนโดยเยาวชนเหล่านี้จะกลายเป็นผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป และการทำหน้าที่ชวนบวชนับเป็นภารกิจอันสำคัญของทีมงานทุกท่านเพราะจะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองด้วยการบ่มเพาะต้นกล้าให้มีหัวใจรักพระพุทธศาสนาให้กลายเป็นหน่อเนื้อพระชินสีสืบต่อความดีให้ศาสนารุ่งเรืองทำให้ผู้ชวนบวชได้บ่มเพาะอัธยาศัยพระโพธิสัตว์ ทำให้ผู้ชวนบวชได้บ่มเพาะอัธยาศัยพระโพธิสัตว์ คือผู้มีหัวใจรักพระพุทธศาสนาอย่างไม่มีข้อแม้เงื่อนไข ได้เพิ่มพูนบารมีทั้ง10ทัศให้งอกงามไพบูลย์เพิ่มความบริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนผู้ปกครองเมื่อได้รับฟังข้อมูลอันเป็นประโยชน์ก็ได้อนุญาตให้บุตรหลานเข้ามาบวชในโครงการเพราะเล็งเห็นถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับบุตรหลาน คือนอกจากจะได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วยังได้ฝึกฝนอบรมตนเองขัดเกลานิสัยจะได้เป็นทั้งคนเก่งและคนดีและที่สำคัญจะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์อีกด้วย ทางด้านพระอาจารย์และทีมงานชวนบวชจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้ลงพื้นที่ตามโรงเรียนต่างๆในจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อเชิญชวนน้องๆนักเรียนชายมาร่วมสมัครบวชในโครงการบรรพชาสามเณร 5,000 รูปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช 2567 ซึ่งการทำหน้าที่ของทีมงานชวนบวชในครั้งนี้ได้ลงทำหน้าที่กันอย่างเสียสละเวลาทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจสุดกำลังอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อต้องการให้พระพุทธศาสนาได้สืบทอดยาวนานต่อไป โดยเชิญชวนน้องๆเยาวชนมาร่วมบรรพชาสามเณรในโครงการนี้ ซึ่งน้องๆจะได้ฝึกฝนตนเองทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติตามหลักพุทธวิธี ซึ่งบทฝึกดังกล่าวได้รับการตอบรับจากหลายฝ่าย ว่าสามารถขัดเกลานิสัยให้ดีขึ้นได้จริง โดยพระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้ว่า นิสัยดีนำไปเกิดในสุคติ นิสัยไม่ดีนำไปเกิดในทุคติ หากใครปฏิบัติตามสามารถทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองได้จริง ตั้งแต่ภพชาติที่ทำ และจากการลงพื้นที่ของคณะพระอาจารย์ และทีมงานชวนบวช ก็ได้รับการสนับสนุนจากทุกโรงเรียนเป็นอย่างดี เพราะเล็งเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี ก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวน้องๆ ทั้งทางด้านการเรียนและการฝึกฝนอบรมตนเองค่ะ ช่วงนี้เราไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์สหราชอาณาจักร ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดค่ะ โดยภายในพิธีพระครูภาวนาชาครวิเทศ ท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ปฏิบัติธรรมและบูชาข้าวพระตามเสียงหลวงพ่อธรรมชัยโย พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ประเทศไทย ก่อนที่จะได้ร่วมกันทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยคณะเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่านได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญ ผ่านผ้าป่าจากอุโบสถเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ วัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์ จากนั้นกัลยาณมิตรแสงเดือน แพงไพรี ได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าบำรุงวัด กัลยาณมิตรฤทัยรัตน์เชอร์เมอร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน กัลยาณมิตรธัญการไร้ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายยารักษาโรค ส่วนกัลยาณมิตรอวัสดาเบลเล่ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชนก็ได้น้อมนำผ้าป่าถวายแด่คณะสงฆ์ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้สาธุชนยังได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์และได้รับฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญ จากนั้นได้จัดสหวระวันเกิดให้กับลูกพระธรรมที่เกิดเดือนมีนาคม ด้วยความอบอุ่นและประทับใจเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน ทั้งยังได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรอาหารแห้ง เพื่อปลูกฝังนิสัยการให้ทาน ซึ่งเป็นบารมีข้อแรกที่ทุกท่านต้องพึงปฏิบัติค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสมทบมหาสังฆทาน 10,000 วัดทั่วประเทศค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรบทรัตนสูตรและบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลาโดยมีกัลยาณมิตรรัฐและกัลยาณมิตรพเยาเนตรไทยเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายสุคันธมาราบูชาพระบรมสารีริกธาตุโดยมีกัลยาณมิตรเคนเหงาศรีวัฒน์และกัลยาณมิตรบัวทองศรีจันทวานวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายส่วนพิธีจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรภูลพิไลบัมการ์เนอร์ และกัลยาณมิตรทองใสพารา จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรมและร่วมกันบูชาข้าวพระ พร้อมกับสัญญาณถ่ายทอดสดจากศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายประเทศไทย นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าสหวระเดือนเกิดโดยมีกัลยาณมิตรกมลชนกสายสมรเป็นประธานนำกล่าวคำถวายส่วนพิธีทอดผ้าป่าสมทบมหาสังฆทาน 10,000 วัดโดยมีกัลยาณมิตรอรณีเลิศเกรียงไกลยิ่งเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชนก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาซึ่งงานบุญในวันนี้สาธุชนทุกท่านได้มีโอกาสทำทานรักษาศีลปฏิบัติธรรมและฟังธรรมทำให้ทุกคนมีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใส ปลื้มปิติในบุญที่ได้มาทำร่วมกันในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้ BoonNews มี Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติด Top 10 ค่ะ สำหรับ Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับที่ 1 นครหลวง 10 อันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 นครหลวง 5 อันดับที่ 4 นครหลวง 6 อันดับที่ 5 นครหลวง 9 อันดับที่ 6 นครหลวง 12 อันดับที่ 7 นครหลวง 16 อันดับที่ 8 นครหลวง 7 อันดับที่ 9 นครหลวง 11 อันดับที่ 10 นครหลวง 3 ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดเลย อันดับที่ 2 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 3 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 4 จังหวัดนครราชสีมา อันดับที่ 5 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่ 6 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 7 จังหวัดลำพูน อันดับที่ 8 จังหวัดบึงกาฬ อันดับที่ 9 จังหวัดชลบุรี อันดับที่ 10 จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ และในช่วงนี้ BoonNews มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ด้วยยอดสวด 6,234 ล้านจบ เนื่องในวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2567 สวดแล้วส่งยอดได้ที่ www.forbrightworld.com ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีร่วมบุญบรรพชาสามเณร 5,000 รูป ในวันเสาร์ที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 094 454 2541 และ 064 469 6951 ค่ะ ขอเชิญเยาวชนชายอายุระหว่าง 10-18 ปี สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมประจำจังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งจะอบรมระหว่างวันที่ 28 มีนาคม ถึงวันที่ 28 เมษายน สอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311234 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทางเราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้กับพุทธสุภาษิตบทที่ว่า อันทะตะมังตะทายัง โลโภ สหเต เมื่อความโลภครอบงำย่อมมีแต่ความมืดบอด สำหรับวันนี้ดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ